สูตรลับชาวสวน พืชงามไวดินไม่เสื่อม ใครปลูกพืชมานานคงเคยเจอปัญหา พืชช่วงแรกงามดีแต่ปีถัดๆมาโตช้าดินแข็ง ใบเหลืองง่าย สาเหตุส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ปุ๋ย แพงหรือยาไม่ดี แต่อยู่ที่ดินที่เราลืมดูแลมัน หนึ่ง ดินไม่ใช่แค่ที่ปลูก มันคือบ้านของชีวิต ในดินมีสิ่งมีชีวิตจิ๋วจำนวนมาก ทั้งแบคทีเรียเชื้อรา และจุลินทรีย์ดี พวกนี้คือแรงงานฟรี ที่ช่วยย่อยอาหาร ให้พืชกินได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราพึ่งปุ๋ยเคมีอย่างเดียว โดยไม่เติมอินทรีย์วัตถุ ดินจะค่อยๆเสื่อมชีวิตในดินตายหมด เหลือแต่ ดินที่เหมือนตาย ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ก็ไม่ตอบสนอง สอง สูตรลับของชาวสวนที่เข้าใจดิน ใส่อินทรีย์วัตถุเสริมทุกฤดูเช่นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักเศษหญ้า เติมฮิวมิกพลัสหรือสารปรับปรุงดิน เพื่อฟื้นจุลินทรีย์ หมั่นคลุมดินกันแดดกันฝนล้างธาตุอาหาร หมุนเวียนพืชปลูกไม่ปลูกซ้ำที่เดิมตลอด ทำแบบนี้สักหนึ่งถึงสองฤดู คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงทันที ดินร่วนขึ้น รากเดินดีใบเขียวสด ผลผลิตโตไวขึ้น สาม ใส่ปุ๋ยให้ถูกเวลา ไม่ใช่ใส่เยอะแล้วจะดี พืชแต่ละช่วงต้องการอาหารไม่เหมือนกัน ต้นเล็กต้องการไนโตรเจน ระยะออกดอกผล ต้องการโพแทสเซียมและแคลเซียมโบรอน ถ้าใส่มั่ว ใส่มากดินจะเค็ม แถมจุลินทรีย์ในดินตาย สูตรลับที่แท้จริงจึงไม่ใช่ ใส่เยอะ แต่คือใส่ถูก สรุป ดินดีเท่ากับรากดี รากดีเท่ากับพืชโตไว พืชโตไวเท่ากับผลผลิตงาม ทั้งหมดนี้เริ่มจาก การดูแลดินอย่างเข้าใจ แล้วพี่มีวิธีดูแลดินอย่างไร คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ